เมื่อวานพูดถึง นักเทนนิสระดับโลกคนหนึ่งนะชาวเซอร์เบีย โนวัค ยอโกวิช เล่าว่าเขาได้ กลับไป โรงเรียนเก่าสมัยมัธยม แล้วก็ไปเจอ ภารโรง ซึ่ง ทำงานที่นั่นตั้งแต่เขายังเป็นนักเรียน แล้วยอโกวิชนี่ก็ นึกถึงบุญคุณของภารโรงคนนี้ ก็ทำอะไรหลายอย่างนะเพื่อ ช่วยภารโรงคนนี้ แล้วก็รวมทั้งแนะนำให้นักเรียนได้ เรียนรู้ถึงความดีหรือคุณธรรมของ ภารโรงคนนี้ที่ชื่อว่าจอห์น บอกว่า ไอ้เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันไม่จริงนะ มีคน ส่งลิงก์มา เพราะว่า เรื่องนี้มันแพร่กระจายเป็น เรียกว่าไวรัสหรือไวรัล ไปทั่วแล้วก็มีคนไปเช็ค เดี๋ยวนี้การเช็คข้อมูลก็ทำได้เร็วนะ เขาบอกว่าที่บอกว่าไม่จริงเพราะว่า ยอโกวิชหรือโนวัคเนี่ย ก็ไม่เคย มีการรายงานไม่เคยมีการรายงานข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เลย ไม่ว่าจะเป็นสื่อสำนักใดรวมทั้ง สื่อที่เกี่ยวกับ การกีฬา แม้กระทั่งสื่อในเซอร์เบียก็ ไม่มีการพูดถึงเหตุการณ์นี้เลย ทั้งที่ มันน่าจะเป็นเรื่องที่ มีการรายงานข่าว และที่สำคัญคือว่าเช็ค ที่ โรงเรียนเก่าของ โนวัคแล้วปรากฏว่า ไม่มีภารโรงที่ชื่อจอห์น และที่จริงคำว่าจอห์นเนี่ยมันก็เป็นคำที่คนเซอร์เบียเนี่ย ไม่ค่อยมีชื่อนี้อยู่แล้ว นะชื่อมันไม่ค่อยเป็นเซอร์เบียเลย ชื่อมันเป็นอเมริกันเป็นอังกฤษมากกว่า แต่ว่าใช้ชื่อจอห์นเพราะว่า คนจำง่ายนะ ถ้าใช้ชื่อว่ายอโกวิชนี่จำยาก หรือชื่อโนวัคก็ยังจำยาก เอาจอห์นไปเลยนะไม่ได้จำง่าย ก็สุว่าเป็น ข่าวเท็จนะ เป็นเรื่องแต่งขึ้นมา แต่ถึงแม้เป็นเรื่องแต่งนี่มันก็ไม่ได้ลดทอน สาระสำคัญของเรื่องนี้นะ สาระสำคัญของเรื่องนี้คือว่า ให้เราเห็นความสำคัญของคนเล็กคนน้อยแม้เป็นภารโรงเขาก็สำคัญ และไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ เป็นนักกีฬาชื่อดังเป็นเศรษฐี เป็น CEO ร่ำรวยเพียงใดก็อย่าลืมคนเล็กคนน้อยเหล่านี้ อันนี้คือสาระสำคัญที่ มีความหมายกับคน ที่อ่านหรือคนรับรู้มากกว่าแม้มันจะเป็นเรื่องแต่ง สิ่งที่สอนใจเราสิ่งที่ให้ความประทับใจกับเรานี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องจริงก็ได้นะ เรื่องแต่งนี่ มันสามารถจะ สอนในเราได้มากมายอย่างนิทานอีสปนี่ก็เรื่องแต่งทั้งนั้นแหละ นะ นก หรือว่า หนูพูดกับสิงโตได้ คนพูดกับแกะได้นี่ก็มันไม่จริงหรอกแต่ว่ามันก็ให้อะไรดีๆกับเราเยอะ สมัยอาตมาเป็นเด็กเนี่ยนักเรียนเนี่ย เคยประทับใจ นิทานเรื่องหนึ่งนะ จำรายละเอียดไม่ได้แล้วเขาโครงเรื่องยังจำไม่ได้เลยแต่จำเหตุการณ์หนึ่งได้ พระเอกเนี่ยแกมี แหวนที่ได้รับ เป็นมรดกตกทอด นะเป็นแหวนของบรรพบุรุษที่โบราณ แล้วก็คงมีค่ามีราคาว่ามีคนอยากจะได้อยากจะซื้อแต่แกไม่ขาย ไอ้คนที่อยากได้เนี่ยก็คงอยากจะเอาแหวนนี้ไปหาตามหาลายแทงมั้ง ด้วยความอยากได้มากก็เลยออกอุบาย ไปเป็นคนที่กำลังหิวน้ำ หิวโซ ในทะเลทราย เพราะรู้ว่าพระเอกเนี่ยกำลังจะเดินทางข้ามทะเลทรายขี่ม้า ขี่อูฐ ข้ามทะเลทราย ผู้ร้ายนี่ก็ปลอมมาเป็นคนที่กำลัง หิวน้ำ เรียกว่ากำลังโซเลยโทรมเลย กำลังจะตายอยู่แล้ว พอพระเอกเห็นก็ ลงมาช่วยแล้วก็ให้น้ำ พอเผลอผู้ร้ายก็เอา มีดจี้แล้วก็ บังคับให้พระเอกเนี่ยสละแหวน ประจำตระกูล แกก็ยอมให้นะ แต่ก่อนที่โจรเนี่ยจะเอาอูฐของแกไปเนี่ย แกบอกว่าขอร้องอย่างหนึ่งได้ไหม เมื่อกลับไปถึงเมืองเนี่ยอย่าไปคุยโอ้อวดนะว่าได้แหวนนี้ด้วยวิธีใด เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นต่อไปคนก็จะ เวลาคนเขาเดินทางข้ามทะเลทรายเจอคนหิวโซ คนหิวน้ำคนที่ลำบาก เขาจะไม่กล้าช่วย คนที่ทุกข์ยากเหล่านั้น เพราะกลัวว่าจะเป็นผู้ร้ายเป็น สมัยนี้เรามิจฉาชีพเนี่ย มา หลอกเอาเงินหรือปล้นเอาทรัพย์ไป ขอร้องนะอย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง อาตมาก็ประทับใจนะว่าโอ้พระเอกนี่แม้จะสูญเสียของมีค่าแล้วแต่ไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยนึกถึงคนอื่น นึกถึงว่าเนี่ยถ้ามีคนเดือดร้อนจริงๆนะ พัดหลงกลางทะเลทรายแล้วกำลังจะตายเนี่ย แล้วมีคนบังเอิญผ่านมาพอดี ถ้าเขาคิดว่าไอ้นี่เป็นอุบายของมิจฉาชีพเนี่ย เขาก็จะปล่อยให้ คนที่ พลัดหลงในทะเลทรายนี้ตาย แทนที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ไอ้เรื่องนี้นี่มันสอนใจเราได้ดีนะว่าเนี่ย เราควรจะคิดถึงคนอื่นนะ อย่าไปคิดถึงตัวเองให้มากนัก แล้วมันก็สอนใจนะว่าเวลามีมิจฉาชีพ นะ แกล้งเป็นรถเสียกลางทาง หรือว่าเกิดอุบัติเหตุ แล้วพอคนไปช่วยด้วยเจตนาดี มิจฉาชีพเนี่ยถือโอกาสปล้นเอาทรัพย์เลย บางทีเอารถยนต์ไปด้วย แล้วเดี๋ยวก็ไปอวดนะว่าเนี่ย ฉันได้เงินมาเพราะวิธีนี้แกล้งปลอมตัวเป็นคนประสบเหตุอุบัติเหตุ ไอ้การที่ไปพูดแบบนี้มันทำให้คน อื่นเนี่ย เขาหวาดระแวง เวลาเจอคนประสบอุบัติเหตุจริงๆเลยไม่กล้าช่วย เพราะกลัวจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มัน มีความหมายกับคนในยุคนี้มากทีเดียว จะใช้อุบายอย่างไรก็ตาม นะก็อย่าไปโอ้อวดนะว่าใช้วิธีนี้ในการ หาทรัพย์มาได้เพราะไม่งั้นคนที่ไม่รู้อิโนอิเน่จะเดือดร้อนไปด้วย มีเรื่องหนึ่งที่อาตมาประทับใจนะ เป็นเรื่องแต่งเหมือนกัน เป็นเรื่องของ บาทหลวงองค์หนึ่ง แก่แล้ว กลางดึก คืนนึงเนี่ยก็ไปเจอคนหิวโซเลย อยู่ ที่หน้าโบสถ์ เนื้อตัวมอมแมมผอม หนวดเคราก็เยิ้ม โซมาก แล้วคนนั้นก็หิว ทั้งหิวทั้งหนาว เพราะว่าฝนเพิ่งตก อันนี้มันในฝรั่งเศสนะเมื่อ200ปีที่แล้ว บาทหลวงหรือหลวงพ่อนี่ก็เลย ให้ ชายจรจัดคนนั้นเข้ามาในโบสถ์แล้วก็หาอาหารมาให้อย่างดีเลย แล้วก็เอาเสื้อผ้ามาให้ด้วย ดูแลจนอิ่มหนำสำราญแล้วก็ให้พักในโบสถ์นั่นแหละ จัดที่นอนหมอนเตียงให้ ตื่นเช้าขึ้นมา พบว่า จาน ที่เป็น เงินเนี่ย นะที่ญาติโยมถวายให้กับโบสถ์เนี่ย หายไป2 จาน ตอนบ่ายๆปรากฏว่าตำรวจ ลากตัว ชายจรจัดคนนี้มาแล้วบอกว่าจับได้เพราะว่า สงสัยว่าจะขโมย นะจาน เงินเนี่ย จากโบสถ์นี้เลยนำตัวมาให้หลวงพ่อ เพราะว่าสารรูปแบบนี้เนี่ยไม่มีทางนะที่จะมี ของมีค่าแบบนี้ได้ หลวงพ่อเนี่ยแทนที่จะ โกรธนะที่ว่าอุตส่าห์เลี้ยงดูอย่างดีแล้วก็มา ขโมยเอาของในวัดไป ก็บอกว่า เปล่า เขาไม่ได้ขโมยหลวงพ่อให้เขาไปเอง ดีแล้วที่เขากลับมาดีแล้วที่ตำรวจพาเขากลับมาเพราะเขาลืม เอาเชิงเทียน อีกสองอันไปด้วย ว่าแล้วก็เอาเชิงเทียนที่ทำด้วยเงินเนี่ยมอบให้กับ ชายจรจัดคนนั้นซึ่งจริงก็คือโจรนั่นแหละ ตำรวจก็พอรู้ว่า หรือพอเข้าใจว่า โจรเนี่ยไม่ได้ขโมยเอาสมบัติของวัดไปแต่ว่า หลวงพ่อให้ก็เลยปล่อยตัว ปรากฏว่า ความเมตตาของ หลวงพ่อเนี่ย ทำให้ชายคนนั้น ปรากฏว่า เปลี่ยนพฤติกรรมเลยนะ กลายเป็นคนดี เลิกลักเล็กขโมยน้อย พยายามทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและตอนหลังก็ช่วยคนอื่นที่เดือดร้อนด้วย แม้กระทั่งตัวเองจะเดือดร้อนยังไงก็ยอม เพราะว่าประทับใจที่หลวงพ่อเนี่ยเขาได้เคยทำดีกับตัวเอง อันนี้เรียกว่า ใช้ความดีนะชนะความชั่ว ก็เป็นเรื่องราวใน หนังสือนะเรื่อง Mr. Half หรือ Mr. Half ซึ่ง มีคนแปลว่าเหยื่ออธรรมนะก็เป็นหนังที่มีชื่อมากนะ ชายจรจัดคนนั้นคือยังบราวยังนะซึ่งก็เป็นตัวเอกของเลอมิสฮาฟ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาตมา อ่านแล้วก็ประทับใจนะ ตั้งแต่เมื่อ 40 ปีที่แล้ว นะมันก็เป็นเรื่องแต่งนะแต่ว่า มันก็กินใจ คนอ่านหลายคน เพราะนั้นถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องจริงนะเป็นเรื่องแต่งแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีความสำคัญ แต่แล้วก็ตามเนี่ยไอ้เรื่องโนวัคเนี่ย ในเมื่อเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาเนี่ยก็ควรจะแจ้งให้คนอื่นเขารู้นะว่าเนี่ยนี่เป็นเรื่องแต่งขึ้นมาหรือไม่เช่นนั้นก็ เอาชื่อ ของนักกีฬาคนอื่นขึ้นมาแทน หรือว่าแต่งนะ สร้างตัวละครขึ้นมา เป็นนักกีฬาชื่อดัง แล้วกลับไปโรงเรียนเก่า คือถ้าหากว่าแยกแยะให้ถูกนะว่าอันไหนเป็นเรื่องจริงอันไหนเป็นเรื่องเท็จมันก็จะดีนะเพราะว่าถึงแม้เป็นเรื่องเท็จถึงเรื่องแต่ง สิ่งที่เล่ามานี่มันก็มีความสำคัญนะมันก็มีความให้ประทับใจกับคนอ่านเหมือนกัน อันนี้เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย ไอ้เรื่องที่แพร่หลายกันเนี่ย เป็นเรื่องแต่งเรื่องกู่ขึ้นมาก็เยอะเฟกนิวก็มากนะงั้นเราก็ต้องระมัดระวัง นะอย่าเผลอไปบางทีก็เห็นภาพนะอย่างที่เคยเล่าเนี่ยช้าง อุ้ม ลูกสิงโต นะพาข้ามทะเลทรายเดินเคียงข้างกับแม่สิงโตในแอฟริกาโอ้ยคนชอบมากเลย เป็นภาพดีเด่นปรากฏว่าเป็นภาพแต่งขึ้นมา เดี๋ยวนี้มันมีการเติมแต่งแบบนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวัง รู้จักแยกแยะให้ถูกว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จและที่สำคัญคือว่ารู้จักหาประโยชน์จากเรื่องที่เราได้อ่านข่าวที่เราเห็นด้วย